สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาสอน เขาเรียกว่าเป็นเว็บไซต์นะคะ เป็นบัญชีออนไลน์นะคะ เหมือน paypal ค่ะ แต่เว็บนี้ชื่อว่า payza นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างวิดีโอให้นะคะ วันนี้จะพามาสมัครนะคะ เพื่อใช้เป็นบัญชีที่จะรับเงิน เว็บไซต์ที่เราหาเงินออนไลน์นะคะ เพราะส่วนใหญ่ ที่เว็บที่เรา สอนให้คุณทำเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นของ เพย์ซ่า ซะเยอะเลย แทบจะทั้งหมดด้วยซ้ำที่จะรับค่ะ เพราะตอนนี้เขาเหมือนไม่รู้ว่า paypal เขาแบนอะไรอะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เพราะก่อนหน้านี้เว็บพวกนั้นนะมีรับ สามารถโอนเงินผ่าน paypal ได้ค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือไม่สามารถทำได้แล้วนะคะ จะมีแค่เว็บนี้เว็บเดียวนะคะ ตอนนี้ที่ยังรับได้อยู่ก็คือตัว Scarlet Click นะคะ ที่ paypal ยังใช้สามารถส่งเงินรับเงินได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ มาที่ Sign up ได้เลยนะคะ เดี๋ยวลิงก์เราส่งให้ เดี๋ยวลิงก์เราแปะไว้ให้ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนที่เป็นของบุคคลแล้วก็ในส่วนที่เป็น business นะคะ เราคลิกที่บุคคลได้เลยค่ะ ใส่ชื่อเรานะคะ ตัวนี้ค่อนข้างสำคัญนะคะ ว่ามันจะไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ คุณจะต้องใช้ชื่อที่ตรงตาม บัญชี Book Bank ของคุณนะคะ เพราะว่าเปิดกรณีที่คุณมีเงินเยอะๆแล้ว คุณจะไม่โอนถ่าย คุณจะถอนออกมาเนี่ย มันจะต้องแมทกันค่ะกับ บัญชีของคุณนะคะ ชื่อตัวนี้สำคัญมากนะคะ อย่าลืมนะคะ สำคัญจริงๆค่ะ เพราะว่ามันจะไม่สามารถแก้ไขได้ในภายหลัง โอเค ใส่ email address ค่ะ จากนั้นก็ใส่ password นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือเป็นไว้สำหรับดูค่ะว่าเราพิมพ์อะไร ลง password แล้วนะคะ ว่าพิมพ์ถูกหรือเปล่านะคะ Get start ได้เลยค่ะ อ๋อ ขอโทษค่ะ ให้ใส่8 โอเค เอาใหม่ Get start ได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะบอกว่าให้เราเข้าไป ในอีเมลอะค่ะ ก็คือเขาจะส่งไปให้เรา reconfirm โอเค มาแล้วอยู่ในสแปมนะคะ อย่าลืมนะคะ เพราะว่าบางทีอะระบบมันจะส่งเข้าไปในสแปม เราต้องไปดูด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ จะขึ้นคำว่า นี่ค่ะ validate your email address นะคะ คลิก validate my email ได้เลยค่ะ จากนั้นมันก็จะลิงก์ไปได้เลยเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหน้าบัญชีของเรานะคะ เราจะต้องเข้าไปเนี่ยค่ะ ก็คือไปกรอกข้อมูลของโปรไฟล์ของเราให้ถูกต้องนะคะ Get Start ได้เลยค่ะ ก็ใส่อาชีพไปได้เลยค่ะ ใส่เป็น Other ได้นะคะ แล้วก็ว่าเป็น Unemployed Disable ใส่ไปเลยอยู่ต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะภาษาไทยไม่สามารถใช้ได้ค่ะ ใส่รหัสไปรษณีย์ค่ะ จากนั้นก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องใส่ศูนย์นะคะ ลืมเบอร์ตัวเอง Continue ได้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้ใส่ไปเลย เป็นข้อเขาเรียกว่าเป็น question mark คำถามนะคะ จากนั้นก็ใส่วันเดือนปีเกิด แล้วก็พินค่ะ พินตัวนี้สำคัญมากนะคะ Secure Pin เนี่ยค่ะ Security Pin ตรงนี้คุณจะต้องใส่ 4-8 ตัวนะคะ เพื่อที่จะเป็นการ reconfirm ในการทำธุรกรรมแต่ละครั้งของคุณนะคะ แล้วก็ finish นะคะ โอเค ตรงนี้ก็คือคุณสามารถที่จะใส่รูปภาพของคุณได้เลย จะเลือกสวยๆก็ได้ค่ะ เลือกหัวใหม่ ก็มีแบบให้เลือกนะคะ อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน เลือกได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ เอาที่มันคิดคุณที่คุณคิดว่ามันเข้ากันนะคะ โอเค เห็นไหมคะ มันก็จะมีบอกว่า transaction pin ไม่เป็นไร ลืมไปว่าไม่จำเป็นต้องใส่ transaction โอเค จากนั้นก็คือเป็นการเสร็จนะคะ วิธีการเปิดบัญชีตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะ คุณจะต้อง verify บัญชีของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยการมาตรงนี้นะคะ verify เอกสารที่คุณจะต้องยืนยันตัวตนของคุณเองเนี่ยค่ะ มันจะบอกว่า บัญชีของคุณเนี่ยยังไม่ได้ verify ตอนนี้เราก็สามารถที่จะฝากเงิน send เงิน receive อะไร หลังจากที่ verify เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการ verify เนี่ย คุณจะต้องไปขอเอกสารนะคะ คลิกไปที่ continue นะคะ จากทางเหมือนบอกว่าคุณมีตัวตนจริงๆอะค่ะ คุณสามารถไปขอใบกำกับภาษีจากทาง 7-Eleven ได้นะคะ แต่ต้องใส่ที่อยู่ และก็มีชื่อคุณที่ตรงตามบัญชีตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เลย ต้องมีชื่อตรงตามนี้นะคะ ให้ถูกต้องด้วยค่ะ จากนั้นคุณก็มา add verify นะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาสอนวิธีการ verify นะคะ วันนี้ขอเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ